คือ present เก่งไม่เก่งเนี่ยคิดว่าไปดูที่ผลลัพธ์ ใครจะบอกว่าเฮ้ยฉัน present เก่งไม่ใช่คน present เก่งไม่เก่งเนี่ยเราต้องไปดูจากผู้ฟังหรือ audience ถ้าเรา present แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดสินใจแบบซื้อเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าเออการ present เราก็คือโดนใจเขาคือที่หนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าเขาอยากฟังอะไรของแล้วก็ของเราอ่ะมันตอบโจทย์เขายังไง pain point ก็คืออะไรเขาต้องการอะไร และอะไรที่เรามีแต่คู่แข่งไม่มีเราต้องทำการบ้านนิดนึงนะแล้วก็ขยี้ปมนั้นไปบางคนก็บอกเฮ้ยคุณจะโจมตีคู่แข่งเปล่าเปล่าคุณก็อย่าไปบอกชื่อเขาอย่าไปบอกผลิตภัณฑ์อย่าไปบอกแบรนด์เขาแต่คุณก็พูดว่าของเรามันดีกว่ายังไงคือบางทีนะคนฟังบางทีฟังฟังไปเนี่ยถ้าคุณเป็นนัก present ที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนเออไม่โจมตีไม่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยากที่จะได้งานเหมือนกันเพราะว่าคนฟังอ่ะผู้ที่ฟังอ่ะเขาเขาเปรียบเทียบไม่ได้คุณต้องเข้าใจก่อนเวลาคนทำโปรเจกต์อ่ะห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ยคุณคิดว่าคนตัดสินใจอ่ะเขาเป็นคณะกรรมการครั้งแรกหรือเปล่าเขาซื้อเรื่องนี้บ่อยๆหรือเปล่าไม่โครงการหนึ่งบางทีทั้งชีวิตเขาซื้อแค่ครั้งเดียวสองครั้งถ้าโครงการใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางรู้มากกว่าต้องเป็นผู้ขายหรอกเรารู้ดิอะไรของอะไรมันดีไม่ดีของอะไรมันมีจุดอ่อนตรงไหนจุดดีตรงไหนถูกไหมการบอกเขาทำให้ช่วยเขาได้ครับคุณจะทำแอนิเมชันคุณจะทำเอ่อ presentation คุณทำเอ่อวิดีโออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เขาเห็นภาพนี่ข้อที่หนึ่ง สองเนี่ยนะพวก knowledge ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่า reference ต่างๆเนี่ยเอาให้เอาให้มีให้มันน่าเชื่อถืออันนี้สามเนี่ยโทนเสียงและ emotion เนี่ยคุณต้องไปด้วย presentation acting ทั้งหลายการแสดงออกซึ่ง feeling ที่ดีมากๆเนี่ยคือสายตา eye contact เนี่ยผมว่าสำคัญ follow ตามเนี้ยนะผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็จะได้ทั้งหมดแหละนะ